ครับสวัสดีครับอาทิตย์เทพนะครับ วันนี้จะมาที่สมเด็จพระจารย์โตพรหมรังสี
จะถวาย
ท่านสร้างไว้นะครับในองค์ยืนท่านสูงตะงาดเลยนี้
ภัตตาหารไฟฟ้าเหล็กเส้นหินปูนทรายก็ได้
มาเมื่อสมัยตอน ทำงานใหม่ๆและเรียนนะ นานมากแล้ว10 กว่าปีแล้วเนี่ย
จะห่มผ้าผืนใหญ่ก็ทำบุญ
แวะเวียนมาอีกครั้งหนึ่ง
500 บาท
นี่องค์ท่านนะ
จะเป็นเจ้าภาพกระจกติดที่กำแพงมณฑป
ยืน อันนี้องค์จำลองนะครับ ที่วัดอินนะครับ นี่ก็
ของพระศรีอริยเมตไตรองค์หลวงพ่อโต
เวลาใครมา
ก็ทำบุญตารางเมตรละ 300 บาท
บูชาท่านขอให้ปิดที่เล็บเนี่ย ผมเคยมาบนบานที่ท่านนะแล้วสำเร็จนะ จำได้เลยว่า
หรือเราจะตั้งกองทุนบูรณะภายในมณฑปขององค์หลวงพ่อโต
ดอกไม้พวงมะลิ 29 พวง ที่ผมเคยสำเร็จนะครับในองค์ท่านเท้าท่านนะครับเนี่ย
ก็เป็นเจ้าภาพกองทุนละ 3,000 บาท
สมเด็จพระจารย์โตท่านตอนมีชีวิตอยู่นะ นี่โหสูงมากเลยเนี่ยส่วนล่างนะที่ท่านทำไว้นะ ถึงประมาณนี้นะ นี่ประมาณนี้ท่านก็มรณภาพซะก่อน จะมีรอยต่ออยู่เห็นไหมเห็นไหม
หล่อพระแผ่นทองแผ่นใหญ่ก็ทำบุญร้อยใส่ตู้หล่อพระ
รอยต่อครึ่งหนึ่ง เนี่ยโอ้โห
และแผ่นเล็กทำบุญตามศรัทธาในตู้อยู่ใกล้แผ่นทองี
สูงมาก ก็เวลามาขอให้เน่ย เท้าตัวแทนพุทธเจ้า
ตู้แล้วเขียนชื่อแล้วก็แผ่นทองใส่บาตรใบใหญ่สีทอง
สมเด็จสัมมาสัมพุทธเจ้า ใหญ่นะนี่
ที่จะได้ร่วมรอพระพุทธรูปปางลีลานะครับ
เดี๋ยวเราจะไหว้พระกันให้ดู ซะก่อน ว่าโอ้โหแหงนฟ้าเลยครับ วันนี้วันดีด้วยวันครู
ทองแผ่นใหญ่ก็ทำบุญ
มาบูชาท่าน
100 บาทแผ่นเล็กก็ทำบุญตามศรัทธา
โอเค นี่นะบริเวณวัด ด้านหน้า
เป็นชื่อนามสกุลด้านหน้าด้านหลังเขียนได้เลยนะเป็น
ก็ยังมาได้นะครับใส่แมส โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัวไหว้ก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมอาทิตย์เทพครับผม
พิมพ์ชื่อก็เขียนได้